สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะทำแกงเปอะหน่อไม้นะคะทุกคน ใส่บวบฝรั่งในสวน ผักในสวนนะคะ มีใบแมงลัก ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็น้ำใบย่านางของเรา เราจะทำมาจากหญ้าเอ็นยืดนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จะมีรสขมนะคะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย แล้วก็จะมีรสชาติแบบเย็นๆนะคะทุกคน อย่าใส่เยอะนะคะ นำไปปั่นแล้วก็นำมาคั้นเอาแต่น้ำเนาะ เนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราจะใส่ข้าวเบือด้วยนะคะ ข้าวเบือก็คือ ไม่ใช่ข้าวที่เบือหนูเบือสัตว์นะคะทุกคน <laughs> เป็นข้าวเหนียวที่เราแช่นะคะ แล้วเรานำมาตำเนาะ ที่คนอีสานเขาเรียกว่าข้าวเบือนะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหั่นบวบฝรั่งกันเลยนะคะทุกคน
Mommy.
เข้าครัวกับสาวน้อยฝรั่งน้อยนะ ฝรั่งน้อยตั้งใจดูมากๆนะคะทุกคน Give me hand.
Okay.
I teach you how to do. Yes. Cut this zucchini. อุ้ยดีนะเราไปตัด ถ้าไม่ตัดมันจะเริ่มแก่นะคะทุกคน หลังจากนั้น เราจะหั่นแบบนี้นะคะ อุ้ยกรอบมากๆ ดูเขากรอบมากๆเลยค่ะ จับมือฝรั่งน้อยนะคะ หั่นบวบ เข้าครัวกับหม่ามี้ค่ะ ค่ะ Are you okay?
Okay.
Okay. Do it. I teach you how to do อีสาน food style.
That done. Just wait, honey. Just wait. Like that. Are you okay?
Okay.
Come on. More. Cut more.
Finger.
Oh, your finger. You have to be strong, honey. If you want to cook for mommy. Cut the bamboo. This bamboo. หน่อไม้นี้นำไปทุบก่อนนะคะ สากในบ้านเรานะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ Cut the bamboo. Okay.
Okay.
Wrap that properly. Yeah? No? You not need now? You try it? Come on now. I teach you how to do it. มันต้องออกแรงนะคะ คนสวย
Mommy.
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงเปอะหน่อไม้กันเลยนะคะทุกคน ที่เห็นอยู่ในหม้อก็คือหญ้าเอ็นยืดนะคะ ที่เรานำไปปั่นแล้วเราก็กรองได้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ หรือจะเรียกว่าย่านางนะคะ ใช้แทนใบย่านางนะ แนะนำนะคะหญ้าเอ็นยืดตัวเมียจะมีลักษณะขมแล้วก็เย็นนะเพราะฉะนั้นอย่าใส่เยอะนะคะหญ้าเอ็นยืดใส่แค่ 5-6 ใบ แล้วก็นำไปปั่น แล้วก็จะได้น้ำสีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะกินไปรู้สึกเย็นคอวาบๆ แล้วก็หิวแต่น้ำนะคะทุกคนนะ หลังจากที่เราตั้งพอร้อนนะคะ เราจะใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าต้มให้นัวๆเลยนะคะทุกคน น้ำปลาร้าต้องถึงเนาะ ไม่ถึงก็ไม่อร่อย หลังจากนั้นข้าวเบือของเรา ก็ข้าวเหนียวแช่นะคะทุกคนนำไปตำ ทำยังไงก็ได้นะคะ ทุบให้มันแหลก ทุบให้มัน บุกๆนะ เพื่อจะได้แบบเป็นน้ำเหนียวๆ นี่เลย โขลกใส่กับพริกกับหอมไปเลยนะคะ น้ำปลาร้าหอมมาก อาจจะชวนคุยไปด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราจะทำการปรุงรสชาติเลยนะ ไม่รอช้า โอ้โห มีความนัว ความเค็มอยู่แล้ว โอ้โห อันนี้คือผงนัวนะคะทุกคน มันเผลอนะ เผลอไม่ได้เลย ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะทุกคน ไม่ดราม่า น้ำตาลนิดหน่อย นัวอยู่แล้วนะคะทุกคน นัวน้ำปลาร้า เวลาที่เราตำพริกเนาะ เราไม่อยากให้กระเด็นใส่หน้าเรา เราก็จะใส่เกลือลงไป ก็คือเราไม่ต้องไปใส่น้ำปลาแล้วนะคะทุกคน น้ำปลาร้า นัว จะขมหน่อยๆของหญ้าเอ็นยืดนะ ขมไม่เยอะหรอกค่ะ น้ำปลาร้าใส่เข้าไปอีกนะคะ เราไม่กลัวมันจะหมดเนาะ เพราะว่าเรามีเงินซื้ออยู่นะคะ บางคนบอกว่าน้ำปลาร้าแพง เห็นใส่กับข้าวทำไมใส่เยอะจัง ใส่ไม่ถึงก็ไม่อร่อยนะคะทุกคน โอ้โห อร่อย นัว นัวมากๆ หลังจากนั้น เราเริ่มจะเห็นว่า น้ำเมือกๆกำลังจะขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน เราอยากให้ข้าวเหนียวสุกไปพร้อมๆกับผักกับหน่อไม้ของเรานะคะ ข้าวเหนียวนี้จะต้องใส่ก่อนเนาะ เพราะว่าข้าวเหนียวมันยังไม่ทันได้สุกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ข้าวเบือไปก่อนนะ ถ้าเราใส่ผักก่อน ข้าวเบือมันยังไม่ทันได้สุกนะคะทุกคน ผักของเรามันก็จะเละ สังเกตไหมคะ ข้าวเหนียวของเรามันยังไม่ทันได้สุก เราจะนำข้าวเบือใส่ลงไปก่อน เพื่อต้มให้ข้าวเบือเขาสุก ที่คนๆอยู่ตลอด เพราะว่าข้าวเหนียวมันก็เหนียวสมชื่อเนาะ มันจะติดก้นหม้อ ก็เลยต้องคนอยู่เรื่อยๆ เพื่อไม่ให้มันติดก้นหม้อ ไม่ให้มันไหม้ เวลาเรากินเราจะไม่ได้อรรถรส เราจะได้แต่กลิ่นไหม้นะคะทุกคน พอเราเริ่มเห็นว่าข้าวเหนียวเริ่มจะสุกนะ เราก็ค่อยนำผักลงไปใส่ อันดับแรกเลย ที่เราจะนำลงไปใส่ ก็คือหน่อไม้ เราจะต้มให้เขาสุกเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าหน่อไม้มันไม่เละอยู่แล้วนะ สิ่งที่ใส่ลงไปอันดับแรกก็คือหน่อไม้นะคะทุกคน ผักเนี่ยมันไม่เละนะ หน่อไม้ต้มไปยังไงก็ไม่เละนะ ใส่ลงไปก่อนเลย ให้สุก ให้สุกไปพร้อมๆกับข้าวเบือ ผักที่เรามองว่ามันจะเละให้เราใส่ทีหลัง คนตลอดนะคะทุกคน ไม่งั้นไหม้ติดหม้อเลยนะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราสุกแล้วนะคะทุกคน ให้เราชิมข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเบือของเราเนี่ยแหละค่ะ พอสุกแล้ว ให้เรานำผักลงไป ผักที่สุกยากตามลงไปนะคะ จนไปถึงผักที่สุกง่ายเนาะ บวบจากสวนค่ะ ถ้าใครไม่มีข้าวเบือใส่หรือลืมใส่ข้าวเบือก็ แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด ใส่ได้นะคะ แต่ว่าใส่หลังจากที่ผักของเราสุกนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเหนียวมาก ข้าวเบือก็ใส่แค่พอประมาณนะคะทุกคน ถ้าใครชอบแบบเหนียวมาก ก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าใครแบบชอบแบบเหนียวนิดหน่อยก็ใส่น้อยหน่อยตามปริมาณของผักที่เรามี ของหน่อไม้ที่เรามี เดี๋ยวเรารอให้บวบสุกก่อนนะคะ ถ้าใครอยากลองใช้หญ้าเอ็นยืด แทนน้ำใบย่านาง หญ้าเอ็นยืดจะมีรสชาติขมและเย็น ดับขมน้ำตาลนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ชิมไปด้วยนะ แล้วความขมมันจะหายไป แต่ว่าความเย็นก็ยังมีอยู่ แต่ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ แต่ถ้าว่าเราใส่น้อย ใส่หญ้าเอ็นยืดน้อย เราจะไม่ค่อยได้ความเย็นนะ เราจะได้ความขม ความขมนิดๆหน่อย แต่ถ้าใครไม่อยากได้รสชาติขม ใส่น้ำตาลดับลงไป หลังจากที่บวบเราสุกนะคะ เราก็จะนำผักที่เรามีอยู่เนาะ แมงลัก ผักชีลาว ต้นหอม
Hey, Mommy.
ลงไป
Hi.
ขั้นตอนสุดท้าย
Hi.
Hi baby. หลังจากนั้นปิดแก๊สนะคะทุกคน เราก็จะได้แกงเปอะหน่อไม้ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ